กูว่ากูจะตายในอายุ60 ปีกูจะกลับไปด่าแม่งบอกทำไมมึงสูบบุหรี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยหน้ากูแก่หมดแล้วฟันกูหลอเพราะมึงเนี่ยเหี้ย จริงๆแล้วกูไม่อยากให้ถ่ายเลยตอนแรกเราตัดสินใจอยู่นานว่าเราควรถ่ายหรือไม่ควรถ่ายถูกป่ะแต่สุดท้ายน้องตั้งใจเราก็เลยถ่ายก็ถ่ายเนี่ยสังเกตดีๆหน้ากูตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่หน้าเหี้ยที่สุดในชีวิตละตอนนี้หน้าแดงเหมือนเจ้าพ่อแห่งเจียเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานนี้ไปเลเซอร์หน้ามาแล้วก็หน้ามันจึงเป็นแบบนี้ในกล้องแย่ไหม
ได้พี่
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
พอรับได้เนาะโอเค
ไม่ค่อยเห็น
ดังนั้นกล้องนี้อย่าพยายามซูมหน้าเดี๋ยวคนดูอ้วกนะครับโอเคโอเคเมื่อวานเป็นอย่างนี้ตื่นมาพบว่าเป็นเหมือนหน้าคล้ำไปแถบหนึ่งเป็นเหมือนดวงดวงเป็นฝ้าถูไม่ออกตื่นมาตกใจเลยยิ่งถูแล้วยิ่งแบบยิ่งแดงพอแดงเสร็จปั๊บเป็นปื้นดำก็เลยมาถามน้องๆว่ามันน่าเกลียดไหมน้องก็บอกด่างๆถูกป่ะมึงบอกด่างๆอาการเหมือนฝ้าแล้วพอกด search อินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าฝ้ามันคือเม็ดเลือดสีผิวที่มันผิดปกติเกิดจากความแก่ คนเป็นฝ้าส่วนใหญ่ไม่เกิดจากแสงแดดก็เกิดจากความแก่อย่างกูเนี่ยอาจจะเกิดจากแสงไฟเนี่ยที่ถ่ายกันอยู่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแสงไฟที่ถ่ายหน้าเราทุกวันอีกอันนึงคือเราตากแดดออกกองสาเหตุหนึ่งเลยกูว่าสาเหตุหลังสุดแก่คนแก่ส่วนใหญ่จะเป็นฝ้าเมื่อวานเลี้ยวเลยไปเนี่ยไปเลเซอร์ฝ้าไปหาหมอมา
ความแก่สำหรับพี่นี่มันมีผลกับตัวพี่ไหม
ไม่เคยรู้สึกว่าแก่เลยกูรู้สึกว่ากูวัยรุ่นตลอดเพราะอยู่แกรมมี่มันเป็นแบบถึงตัวเราจะแก่แต่ใจเรารุ่นอะใจรุ่นก็คือวัยรุ่นและใจลงรุ่นด้วยการแต่งตัวทัศนคติชีวิตเข้าใจว่าไลฟ์สไตล์แฟชั่นมันทำให้เราใจรุ่นแต่พอเรามาเนี่ยจนวันวันหนึ่งใจมันได้ใจมันรุ่นแต่สังขารมันไม่รุ่นแล้วสิ่งหนึ่งที่พบตอนนี้นะในวัยเนี่ยนอกจากหน้าที่เป็นฝ้าแล้วต้องไปเลเซอร์ผมหงอกไอ้เหี้ยพอซูมใกล้ๆตอนแรกไม่เห็นนะแต่พอดูกระจกไอ้เหี้ยผมหงอกแบบผมหงอกเยอะมากเอาง่ายๆวันก่อนให้ช่างตัดผมดูช่างตัดผมบอกว่าพี่ซื้อยาโกกผมมาเดี๋ยวผมโกกให้ คือเยอะแล้วกูบอกเอ๊ะทำไมกูเยอะขนาดนี้เปิดทีวีไปดู9คนละ9พี่ตูนบอดี้สแลมเยอะกว่ากูอีก ดังนั้นเราก็เฮ้ยไม่ใช่เราคนเดียวที่แก่มันเริ่มก้ำกายเราละคนในรุ่นเดียวกันมันเริ่มแสดงให้เห็นแล้วเช่นริ้วรอยดังนั้นน่ะสังขารมันเริ่มออกแล้วอีกเรื่องนึงที่พี่เจอคือตอนนี้พี่เลิกสูบบุหรี่เมื่อก่อนกูสูบบุหรี่แบบกินเหล้าอ่ะข้ามวันข้ามคืนสูบบุหรี่วันนึงประมาณซองกว่าๆสูบตื่นมาก็สูบอยู่ในแกรมมี่ก็สูบเพราะในสมัยก่อนแกรมมี่สูบตรงไหนก็ได้แล้วออกกองถงอองถ่ายเฮียวันดูดไม่รู้กี่ตัวจนกูรู้สึกสังขารมันเริ่มเปลี่ยนเลยว่าเมื่อก่อนพี่วิดพื้นพี่เล่นฟิตเนสไอ้ที่ดูอ่อนกว่าวัยเนี่ยพี่ยอมรับเลยเคล็ดลับคือฟิตเนสเมื่อก่อนพี่สามารถวิดพื้นได้ครั้งหนึ่ง20 ครั้งพอเราในอายุ 40 8 ทีกูก็เก่งแล้ว8 ทีกล้ามยังไหวนะแต่ระบบหายใจไม่ไหวสิ่งที่เกิดเลยจำเป็นต้องเลิกสูบบุหรี่อีกสิ่งที่เจอคือเลยว่าทำไมต้องเลิกรู้ว่าตื่นมาหายใจแรกสมมุตินะตื่นมา หายใจแรกมันขัดมันฝืดเว้ย
อืมอืมอืม
หายใจแรกของการตื่นกูไม่รู้ว่าตอนกูนอนกูหายใจยังไงนะมันต้องหายใจแบบเยอะมากหายใจแรกมันขัดพี่รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเริ่มผิดปกติแล้วเพราะเรานอนน้อยเราก็รู้สึกว่าอาจจะต้องรักชีวิตกูอาจจะต้องเลิกสิ่งที่กูชอบก็คือบุหรี่หันมารักตัวเองมากขึ้น
ถ้าพี่เลือกได้พี่กลับไปบอกพี่ยุงตอนอ้อๆเลยแกมมี่ใหม่ๆจะกลับบอกเขาว่าอะไร
โอเค อยากกลับไปบอกไอ้ยุงตอนอายุ26 27 28เอาตรงๆนะถ้ากลับไปได้มันน่าจะนั่งกินเหล้าตามร้านเหล้าอยู่พี่จะบอกเลยว่าสูบบุหรี่มันน้อยๆหน่อยตอนมึงแก่ ปอดมึงอะแห้งแล้วนะมึงร้องเพลงได้ไม่เหมือนเก่านะหรือเมื่อก่อนมึงเล่นฟิตเนสมึงหายใจได้เยอะกว่านี้ทุกวันนี้กูวิ่งกูเดินขึ้นบันได3ชั้นอะกูหอบแล้วอะมันเป็นผลข้างเคียงจากที่มึงใช้ชีวิตในตอนนั้นเข้าใจคำว่ากรรมอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกรรมที่มึงทำไว้ตอนนั้นอะมันส่งผลถึงกรรมตอนนี้ซึ่งกูคิดด้วยนะว่าไอ้เหี้ยไม่เห็นเป็นธรรมเลยมึงในตอนนั้นอะมึงคนละคนกับกูในตอนนี้มันเหมือนไอ้โนบิตะถ้ากูนั่ง time machine กลับไปได้กูเป็นโนบิตะตอนโตอะกูกลับไปด่าแม่งบอกไอ้เหี้ยทำไมมึงสูบบุหรี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยรู้ไหมตอนแก่เนี่ยหน้ากูแก่หมดแล้วไอ้เหี้ยเห็นเปล่าหนวดกูงอกเร็วปกติเพราะมึงเนี่ยฟันกูหลอเพราะมึงเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ากูกลับไปได้บอกได้กูจะบอกอย่างนี้เข้าใจป่ะ
แล้วการความแก่ของพี่ตอนนี้พรรษาทั้งหมดที่รวบรวมมาเนี่ยพี่อยากจะบอกอะไรบ้างหมายถึงว่าบอกอะไรกับน้องๆบ้าง
โอเคเรื่องดี ข้อดีของความแก่ที่สุดเลยนะที่พี่สลับได้ประสบการณ์แม่งสำคัญมากๆคือถ้าเราอ่อนอ่ะเราจะไม่รู้หมายถึงตอนเด็กๆพี่ไม่รู้พี่ไม่เคยรู้ว่าขยันแล้วทำทำทำมีวินัยมีวินัยวินัยทำทำทำไม่หยุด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 สุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันจะเกิดเราไม่เคยคิดแบบนั้นเราไม่เคยรู้ก็เมื่อก่อนที่เราทำทำเราเล่นๆเราทำทำเสร็จปั๊บเราก็เบื่อเราก็วางความอดทนเราต่ำพอแก่ขึ้นเรานิ่งขึ้นพอนิ่งขึ้นมันโฟกัสมากขึ้นสมมติตอนหนุ่มๆเนี่ยน้องๆเป็นไหมอ่านหนังสือได้ไม่กี่หน้าหรอกพอละเลิกละเป็นไหมเป็นไหมหรือทำอะไรบางอย่างปั๊บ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 กูเลิกละแต่พอเราแก่ขึ้นมันเหมือนเราเคลื่อนที่ช้าขึ้นไอ้ความเคลื่อนที่ช้าขึ้นเราก็มีสมาธิมากขึ้นมีสติมันมากขึ้นเราสามารถอ่านหนังสือถ้าพี่ตั้งใจจริงพี่อ่านจบเล่มได้เลยในขณะที่เมื่อก่อนอย่าว่าแต่จบเล่มเลยหน้านึงเนี่ยกูต้องพับไว้คาไว้ไม่รู้กี่ครั้งเข้าใจว่าไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยแต่ทุกวันนี้นะถ้าอ่านไปเรื่อยๆโฟกัสจริงตอนคืนนะกูนั่งอ่านถึงเช้าเลยแม่งสนุกเพลินเขาเรียกว่า wisdom มันมีภาวะของการแบบมีสติเราหลงเข้าไปในนั้นโฟกัสจริงจังทำงานถึงเช้ายังไม่จบเลยอีกสิ่งหนึ่งคือประสบการณ์ประสบการณ์เนี่ยมันบอกเรามันสอนเราเวลาเราแก่ขึ้นเขาเรียกว่าบทเรียนในลิ้นชักมันมากขึ้นบทเรียนเขาเรียกพรรษาในลิ้นชักเช่นเจอคนประเภทนี้จงระวังตัวอายุมึงจำไม่ได้เหรอคนประเภทนี้ที่เคยเข้ามาในชีวิตมึงอ่ะเคยทำอะไรมึงไว้ดังนั้นมึงจงมี space อย่าให้เขาตั้งใจนะระวังไว้หรือผู้หญิงที่เข้ามาแบบนี้คนที่มาพูดกับมึงแบบนี้คนที่เข้ามาขอความรู้ขอความช่วยเหลือของเราแบบนี้หรือคนที่เข้ามาอะไรกับเราในชีวิตเนี้ยมันจะมีลิ้นชักของประสบการณ์คอยบอกเราว่าเฮ้ยอย่าเสี่ยงนะเฮ้ยระวังตัวนะเฮ้ยได้เลยเอาได้เลยคนแบบนี้ดีคุยกับเขาเลยคนแบบนี้ทุ่มทำธุรกิจแบบนี้เสี่ยงเอาเลยนี่คือลิ้นชักของประสบการณ์ซึ่งตอนเด็กๆไม่มีหรอกตอนนี้มันมีเยอะมากเราสามารถดึงมาปั๊บโอ้นี่มุกตลกที่ดีที่เคยมีเจอมาปั๊บอันนี้คือบทเรียนอันนี้คือคลังความรู้ปั๊บอันนี้คือต้นทุนเราไม่มีลิ้นชักเยอะขนาดนี้เมื่อก่อนเราอาจจะมีแค่เก๊ะเป็นโต๊ะแล้วมีเก๊ะเก๊ะเก๊ะไม่กี่เก๊ะแต่ตอนนี้มันเป็นเหมือนคลังตู้ยานึกภาพวะเป็นเก๊ะเก๊ะเก๊ะของประสบการณ์แล้วก็เวลาพี่นึกพี่อยากได้ประสบการณ์อันไหนมาใช้พี่จะดึงตู้ยาออกมาแล้วปั๊บพี่หยิบสิ่งนั้นมาใช้นั่นคือพรรษาในชีวิตเราที่เรามีทุกวันนี้
พอทำเยอะๆพอพลาดเยอะๆพอผิดพลาดเยอะมันก็จะพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเหมือนที่พี่บอกเลยงั้นขอที่นิดนึงพี่นี่คือมาจากพรรษาเลย
ได้ ได้พี่สรุปให้อย่างนี้มึงเคยเรียนวิทยาศาสตร์นะ
เคย
โอเควิทยาศาสตร์กูไม่เคยจำเรื่องโมเมนตัมกูไม่เคยจำเรื่องกฎฟิสิกส์ไอ้แรง reaction อะไรไม่เคยจำสูตรอะไรพวกนี้เลยนะแต่กูได้จากวิทยาศาสตร์เรื่องหนึ่งกูว่าสำคัญมากๆวิทยาศาสตร์ก็สอนให้เรารู้ว่าอะไรรู้ว่า 1มึงตั้งข้อสมมติฐานมาก่อนเฮ้ยมันเป็นไปได้อะไรที่มันเป็นไปได้อะไรที่มันอยู่โอกาสตามท้องถนนอะไรเป็นไปได้วะจับมันมา 2ทดลองทำมันดูทำมันเลยถ่ายทำมันทำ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 ขายขายขายลองขายลองถ่ายลองทำคอนเทนต์เสร็จปั๊บออกมาเฮ้ยคนชอบไม่ชอบวะถ้าชอบทำต่อไม่ชอบก็เปลี่ยนไงเปลี่ยนเสร็จปั๊บพัฒนาอีกรูปแบบนึงกลับมาทำอีกโลกทุกอย่างมันแค่นี้นะมันคือการทดลองวิทยาศาสตร์ชีวิตเราก็เหมือนกัน ลองทำดูทดลอง test เสร็จปั๊บได้ผลลัพธ์มาดีมากดีน้อยถ้าดีเฮ้ยทำให้มันดีขึ้นถ้ามันไม่ดีทิ้งไปแล้วหาวิธีใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นี่การสังเกตทดลองเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงวนลูปอยู่แค่นี้4อย่างชีวิตมนุษย์ลองทำดูจริงๆ
โอเคเมื่อกี้สอนน้องๆคนที่แก่กว่าถ้าสมมติบางคนที่เป็นโนบิตะเป็นแบบเล่นๆหรืออะไรมาจนแก่แล้วเริ่มตอนแก่ยังทัน
นี่ดีมากเป็นคำถามที่ดีมากถามว่าเริ่มตอนแก่ทันไหมตอนแรกกูคิดไม่ทันกูเพิ่งเริ่มเข้าโซเชียลเมื่อวานอายุ37ตอนเจอ CEO เจลตอนที่เจลเปิดทุกอย่างให้ดูแล้วโอ้โหแม่งพลิกมุมมองใหม่ไอ้เหี้ยโลกโซเชียลมีด้วยวะ Facebook มันทำมาหากินได้ด้วย YouTube มันทำมาหากินได้ด้วยเหรอวะไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อก่อนเราเอา Facebook ไว้ส่องหญิงอะเราไม่อยากเล่น Facebook เพราะว่ากลัวสาวๆมาตบตีกันใน Facebook แหมหล่อจังเลยไอ้เหี้ยแต่กูคิดอย่างนั้นจริงๆ Facebook เป็นโลกของการอวดไม่อวดผัวก็อวดของกินแต่มันมีมากกว่านั้นถ้าใครคิดว่าเอาไว้เล่นๆไม่ก็แล้วไว้เล่นๆแต่ถ้าใครคิดว่าเอาจริงจัง Facebook มันทำงานมหาศาลมันทำให้คนบางคนรวยเลยนะอย่างพี่เจลเนี่ยมันทำให้แบบรวยกลายเป็น CEO พันล้านเลยนะกูก็เริ่มต้นตอนอายุ37ซึ่งตอนนั้นนะคนที่เริ่มต้นไปแล้วเอาตรงๆนะขุนเขาโอ้ก็แบบเกือบล้านละมี A10 คนที่อยู่ในแบบเป็นรุ่นพี่ของเราในโลกโซเชียลที่ออกมาสอนคนเขาหลักแสนกันละเราเริ่มต้นนับหนึ่งอะตอนนั้นนะพี่ถามเจลว่าเฮ้ยทันเหรอวะเจลบอกว่าพี่เริ่มดูนักร้องในสมัยก่อนอะที่เขาดังๆก็เหมือนเนี่ยคนที่ดังๆอยู่ในโลกโซเชียลอะวันหนึ่งก็มีคนลืมถูกไหมวันหนึ่งก็มีคนลืมนักร้องที่เคยดังดังนั้นน่ะคลื่นลูกใหม่มันขึ้นมาทันได้เสมออ่ะทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนเรามีพี่มอสพี่เต๋าอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีเดอะทอยอ่ะเดอะทอยคนรุ่นใหม่รู้จักแต่คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักพี่มอสพี่เต๋าก็มีไงดังนั้นคลื่นลูกใหม่มันขึ้นมาทุกวันมันขึ้นแทนที่คลื่นลูกเก่าได้ทุกวันดังนั้นมีโอกาสเสมออายุไม่สำคัญขึ้นอยู่ว่ามึงทำหรือเปล่ามึงกล้าทำหรือเปล่าหลังจากนั้นอ่ะได้ไอเดียจากพี่เจลก็เลยเริ่มทำเมื่อ2ปีก่อนนับตอนนับหนึ่งหมาไม่เคยมองตอนนับหนึ่งมันยากเสมอตอนนับหนึ่งมันเหมือนไอ้เหี้ยมึงกำลังยิงกระสวยอวกาศขึ้นบนฟ้ายากไหมยากกว่าจะขึ้นแรงเสียดทานแบบไอ้เหี้ยกว่าจะเผาไหม้โอ้โหยากกว่าจะ1ไปถึง100คนแรกกว่าจะเป็น100คนแรกไปถึง 1,000 กว่าจะ 1,000 ขึ้นไป 10,000 ชั้นในอากาศโลกยากติดอย่างนั้นอยู่เป็นหลายเดือนถ้าเป็นคนธรรมดาแม่งท้อไปละติด 7-8 เดือนแล้วแบบยังพันไลค์อยู่อะบางคนเลิกทำนะแต่พอเราทะลุเราทำทำทำเราทะลุ 100,000 ปั๊บมันเหมือนบินฉิวละมันเหมือนแบบนอกบรรยากาศโลกละกูทำอะไรก็ได้ละมันเริ่มเห็นผลเราก็เริ่มเรียนรู้กลุ่มลูกเพจของเราแฟนคลับของเรา FC ของเราว่าเขาชอบอะไรเราก็ทำตามนั้นเราก็ทำเสิร์ฟเขาก็เลยมีทุกวันนี้ดังนั้นถ้าจะสอนนี่คือแม่งไม่มีคำว่าแก่จะแก่จะหนุ่มมันอยู่ที่ว่าใครคิดได้ก่อนแล้วใครทำก่อนนั่นคือเรื่องสำคัญมากกว่า
ให้กำลังใจคนแก่หน่อยก็คือพอเราแก่เวลาเรามาทำอะไรใหม่ๆเนี่ยพรรษาเนี่ยมันช่วยได้ประมาณนี้
โอเค ให้กำลังใจนะถ้าจะให้กำลังใจคนแก่นะอันนี้แบบให้กำลังใจเลยก็คือเคยได้ยินป่ะตอนเราตายเราจะไปที่ชอบที่ชอบ พระเขาบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบนะโยมแต่กูว่าเราไปที่ชอบที่ชอบในตอนนี้นะที่ชอบที่ชอบของเราก็คือมึงฝันไหมตอนที่ชีวิตจริงๆอยากทำอะไรทำเลยอาจจะไม่ใช่โลกโซเชียลก็ได้เช่นอยากเดินทางรอบโลกเก็บตังค์เลยเก็บตังค์แล้วเริ่มเที่ยวเลยเริ่มจากใกล้ๆตัวก่อนเที่ยวในประเทศเที่ยวให้หมดก่อนแล้วมึงเนี่ยประเทศเปิดปั๊บมึงไปลาวไปเขมรมึงไปนู่นเลยออสเตรเลียแล้วแต่มึงรอบโลกแต่มึงทำในชีวิตมึงที่ชอบที่ชอบคือทำตอนที่มึงมีชีวิตอ่ะที่ชอบที่ชอบของกูก็คือกูได้ล่อนเล่บนโลกโซเชียลไปมั่วได้ทำนู่นทำนี่ได้ทดลองผิดลองถูกแล้วสุดท้ายที่ชอบของกูก็คืออ๋อ กูรู้ละกูชอบทำรายการทีวีแล้วกูเปลี่ยนวิธีการทำรายการทีวีมาเป็น
ออนไลน์
ออนไลน์แทนที่เป็นรายการยาวๆเราก็ทำรายการ10 นาทีนักแสดงดาราไม่ต้องกูเป็นดาราเองนี่คือที่ชอบที่ชอบของกูเนี่ยเราก็เจอละดังนั้นขอสรุปเลยไม่ต้องรอตอนตายถ้าคุณแก่แล้วคุณสามารถไปที่ชอบที่ชอบได้เลยเลือกเลยมึงอยากเป็น YouTuber เป็นมึงอยากเป็นนักท่องเที่ยวรอบโลกเป็นที่ชอบที่ชอบมึงคืออะไรไปหาให้เจอแล้วทำแม่งเพราะชีวิตเราอยู่บนโลกเรามีชีวิตแค่ 20,000 กว่าวัน 20,000 กว่าวันตั้งแต่มึงเกิดนับดูว่ามึงเหลือกี่วันทำวันเวลาที่มึงชอบให้เต็มที่สุดแล้วตอนที่มึงตายอ่ะมึงจะได้ไม่มาเสียดายภายหลังว่าสุดท้ายเฮียตอนมีชีวิตอยู่เฮียอยากจะทำสึกไม่ได้ทำเนาะลุกย้ายตูดออกจากโซฟานะวางรีโมทออกจาก Netflix แล้วออกไปหาที่ชอบที่ชอบมึงซะ
อ่ะงั้นตอนจบขอผิดหน่อยพี่ยุงคิดว่าพี่ยุงจะไปสวรรค์หรือนรก
<laughs> ไอ้ คิดว่าจะไปสวรรค์กันนรกใช่ไหมเอาตรงถ้าสวรรค์กันนรกมีจริงนะกูว่ากูขอเลยนะกูขอให้ไปนรกก่อนไปนรกไปใช้กรรมไม่เต็มที่เอามาโยมบาลเอาที่อะไรทิ่มตูดกูเอากูไปหย่อนในทักษะทองแดงเอากูให้เต็มที่แล้วสุดท้ายกูจะไปสวรรค์เป้าหมายของกูคือที่ชอบที่ชอบกูบนสวรรค์บนนั้นนางฟ้าต้องเยอะแน่นอน นางฟ้าต้องเยอะแน่นอนเข้าใจเปล่ากูจะไปเสพสุขบนสวรรค์สวรรค์ชั้น7โยโย
โอเคขอบคุณมากครับพี่ยุง
โอเค